ครับสวัสดีครับรถใครเนาะจอดหน้าบ้านสวยงามจังเลยนะครับ โอ้โหยายสมควร ยายสมควรเอง โอ้ยายสมควรเอง โอ้อยากจะนั่งเหลือเกินรถใครขอนั่งหน่อย
มานั่งมานั่ง
ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย
มานั่งขึ้นมานั่ง
โอ้โห
ตาชานเราไป
อันนี้เคยบอกเจ้าแล้ว
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
แล้วพาตาชานไปนู่นต่อ
เห็นไม่ดี
เอาอีกรอบ
อีกรอบ
เห็นไม่ดีโอ้โห
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง โอ้
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งย่าแม่ไป
ยายไม่รู้ตาชานขึ้นรถแล้ว
แล้วเราพูดว่ายังไง
มันจะผูก
ยายว่า
ต้องไปตัดต่อเลยนะ
ต้องไปตัดเออ
อ๋อมันเต็มเหรอ
รูปไหน
โอ้ยายเอาไฟมาผูก ยายเอาไฟมาผูกเดี๋ยว
เนาะป่ะ
เปิดก่อนเปิดก่อน
ไม่เดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเองเปิดไฟฟ้า
เอาแม่
หันอยู่หันอยู่บ่
ครับอาจารย์ไทยพี่ชายไทยหน่อย
เอาผูกให้รถเป็นจังไหน
อะ
เอาผูกให้นี่บ่อ่ะ
ผูกให้คน
ไอ้คนนี้
ผูก
นี่ละ
แหละแม่
เอาผูกให้คนเลยให้คนเลย
อยู่ดีมีความสุขความเจริญเด้
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะขอให้มีโชค
ครับ
ออายุมั่นขวัญยืน
ลาภ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่อย
อายุมั่นขวัญ
ครับ
บอกเจ้าแล้วเด้อ
ยืนมีแต่ความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญดูแล
ไปไสกะ
หลังบ้านป้าแตน
ให้
ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญเข้ามาในชีวิต
หังให้มีให้ร่ำให้รวย
สาธุสาธุครับแม่
ครอบครัวของค่อยบอกเจ้าแล้วนะ
มีแต่อันดีๆเขา
สาธุสาธุแม่ครับ
ครับแม่เขาผูกเอง
แต่ละกล้องคอยเลยนะแตน
อ้าว
ถึง
นี่
เป็นเอง
เอาให้นั่นเอง
ครับ
ลูกสาวลูกชายบ่มื้อนี้
ไปครับนี่นะเอาพอดีรถคนมากอะ
ไป ไป
เราก็จะต้องไปแล้ว
พาชานไปนู่นนะไปทางสามแยกหน่อยชานพาไปไกลๆหน่อย
ไปกันเลยนะต้องไป้ซ่อมรถ
โอ ย
รถอะไรกัน
แล้ว
ฟิวไง
ฮะ
ฟิวมันขาด
อ๋อ
รถตู้อะ
เป็นอะไรพี่พาด
ไปขี่ไปครับ นี่นะครับ
เป็นไง
เห็ นอยู่ในไลฟ์ ไม่ในคลิปไม่ในไลฟ์ป้าแตน เขาไปแห่กฐินกองกฐินแห่กฐินน่ะ
ถ่ายชาญนะพี่ ใช่ผมไม่ถ่ายชาญแล้วถ่ายผมก็ถ่ายชาญ
ดิ
มันกลับกล้องไม่ได้เลย
ขนาด ทนายยังลำเลยว่าลุงพลอดได้ไม่ลำ
ต้องตอบหยุดไปเลย
อ๋อ
<laughs> ป้าแตนจับมือลุงพลลำ <laughs> ไม่กล้าเลย
เอา ยังไม่ถึงมือค่อยคือโดนมันตัด
แม่ชาญนิ่มไหมครับ
ฮะ
นิ่มไหม
โอ้โหสุดยอดเลย
ยอดนะ ครับตอนนี้เราก็พาตาชาญนั่งรถครับ
โอ้ย
ต้องได้ต่อ
นั่งดี
นะครับ
นิ่มนิ่ม
นิ่มไหม
โอ้นิ่มนิ่ม
นิ่มไหมอาจารย์นิ่มไหมครับ
นิ่มคัก
โอ้โหนิ่มคักเด้
คักนิ่มคักเลย
อ นิ่มคัก
นี่ครับพาตาชาญมานั่งชมรถนะครับ
ครับ นั่งชมรถใหม่ของ
บรรยากาศ ใช่ครับ ให้บอกเจ้าแล้วครับ
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็ดูก็เห็นไม่เอารถคันนี้
โอ้ยก็เหมือนเขาไม่ได้
แต่มัน
จำสีก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูดิ
ไม่จำสีได้เมื่อเช้าเห็นเมย์ขับรถนะเมื่อเช้าเห็นเมย์ขับรถอะขับรถของนั่นแหละ
ครับ
โอ้โหเพิ่งเห็นเมย์ขับรถครั้งแรกนะครั้งแรก
ครับอ๋อไม่ใช่เมื่อเช้า
เมื่อเช้านี่แหละเห็นเมย์ขับครั้งแรก ขับก็
นิ่มมากเลย
โอ้ดีใจมาก
นิ่มนะ
อืม
นิ่มนิ่มมาก
ครับนิ่มมากนิ่มนิ่มจริงๆ
ก็มันเป็นระบบถุงลมมันก็จะนิ่มนิดนึง เวลาเข้าโค้งนี่มันก็จะนึบเลยนะครับ มันไม่เหวี่ยงไม่อะไร
อืม
ครับดีครับ
รา คาคงไม่ต้องพูดถึงนะเนาะ
นะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับผม
ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ขอแต่นิ่มอย่างเดียวก็พอ
ก็เป็นหนี้หัวโตกันไปเลยครับ
เออ <laughs> เออ
<laughs> เป็นนี่หัวโต
รถเราผ่อนนะครับ
เดี๋ยว
เราไม่ซื้อสดนะครับอย่า
เออ
ผ่
ครับใช่ครับ
อนล้วน
เออใช่ใช่ก็ผ่อนไปเรื่อยๆเหมือนน้าฝนน้าแต่แหละน้าแต่ก็ผ่อนน้าฝนก็ผ่อน
เราผ่อนล้วนๆครับ ใช่ครับ ครับ
ผ่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากเรา ไม่ผ่อนเราก็ไม่ได้รถใหม่มาขี่นะ
ใช่
ใช่
เออเราต้องผ่อน
ใช่ตาพูดถูก
ๆเราต้องผ่อน
เราก็ต้องผ่อนต้องสู้เราต้องดิ้นรน
ครับ
หาถ้างั้นก็ถ้าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆก็ไม่ได้นะ
อืม
ไม่ได้ก็ต้องเดินเนาะต้องเดินเนาะ
ใช่ครับ
เออ
นี่ก็นี่ครับ
ครับ
ประชา นั่งรถนะครับ
ครับ
แต่ ถึงบ้านก่อนก็ได้
อ่า
ต่อก่อน มันหายไปตอนนึงจะถึง8อยู่แล้วหายติดโอ้โห
นี่ครับแล้วก็พาตาชานะครับ นั่งรถเมื่อกี้พายายสมควรนั่งไปแล้วนะครับ
ครับ ตา
ต่อ
ยายสมควรก็ผมทำไม้ทำมือให้นะครับนี่ครับ
ก็เพิ่งได้นั่ง รถ ใหม่ๆป้ายแดงนะครับนอกจากรถลุงพลป้าแตนแล้วก็มานั่งอีกคันนะครับนั่งอีกคันนะครับ ดูนะครับเรียกท้ายสวยมากนะครับ82นะครับ
สวยสุด
อันนี้ไม่ใช่82นะนี่นะ
7ไหม
87
8 7
87 7
อันนี้ 87
7 9 8 7
987
7987เนาะเนี่ย
7987
ใช่ครับ 7987ครับ
นึกว่า ดูเมื่อคืนจำได้อยู่นะ
ใช่
เอ้า
7987
แล้วคันนั้นไปไหนวะ เออ คิดถึงน้องเขาไหมวะ
นี่ครับ
เออนึกว่าอยู่
แสงเข้า
ทำไมมันหลังคามัน
ตาชาญแสงเข้า
เออทำไมหลังคามัน
โอ้โหมากันเริ่มใหม่กันหมดแล้วเหรอ
ไฮโซมาก
เออ
ไฮโซมากเอา ตัดกันไปพี่น้อง
พี่เด้งเขาถ่ายเขาไม่ตัดไงแต่ของผมไม่ ตัด
ของป้าตัดเพราะว่าของป้าเมื่อกี้ไม่รู้ทำไมมันตัดแก๊สทีเดียวเลย
เนี่ยเวลาเราข้ามเลยมันก็จะเตือนตลอดเลยตรงเนี้ย ก็อาจจะทำให้รำคาญนิดนึง
แต่มันปลอดภัยกับเรา
แต่ปลอดภัยกับเราครับ
วันนี้ไม่นั่งคนเดียวนะครับนั่งมากับป้าแล้วก็ไม่ดีแล้วก็ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
ไม่ได้ใช่ไหมพี่เน่งพี่เน่งเขาติดกันไม่ได้อะ
โอ้เออเนงแหละมัน
ชื่อช่องมันก็จะเมเดสตอรี่ไง ถ้าชื่อช่องเป็นเน่งสตอรี่บ้างก็จะเน่งอยู่ เอาเขาแบบเมเดสตอรี่จำแต่ชื่อเมเด
เอาใคร
ชื่อเน่งยังไงไม่รู้
เนาะ
ต้องบอกต้องเราจะทำที่ต้องมีเน่งมีพี่เน่งมาด้วย
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
อย่างนี้อย่างนี้ต้องเลย
แต่ก็ดีนะทุกวันนี้ตาก็จำเกือบจะหมดทุกช่องทุกคนเลยนะที่เข้ามา ในสายของลุงพลป้าแตนน่ะ
อ่า
จำเกือบจะหมดทุกแล้ว เพราะว่า
หมดทุกคนเลยป่ะพ่อ
ที่มาใหม่ๆก็เพิ่งรู้จัก ที่มาจากพิจิตรก็เพิ่งเห็นเมื่อ 2-3 วันแล้ว ที่มาทำช่องอยู่ตรงนั้นก็เพิ่งเห็นแล้วก็ที่มาจากอะไรอีก
จะอะไร
มาจาก ที่ไปแพ็คของช่วยน้ำท่วมกับเรานะ
อ๋อ
ย้อมผมสีทองนะ
อืม
เออ ก็จำได้แล้ว จำได้แล้ว
เหมือนไอ้ เหมือนมัน
คือเขาก็ให้ความ
มันกดถ่ายรัวๆสักอย่างหนึ่งเลย
โอเคครับ FC คลิปนี้ก็ขอลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็
ให้ความคุ้นเคยกับเรานะให้ความคุ้นเคยกับเรา
ให้แอดมินไป
พาตาชามานั่งรถนะครับแล้วขอลงคลิปนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่องไทยของเจ้าแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก็ช่วงนี้ก็เดินสายทอดกฐินเนาะทอดกฐินเสร็จแล้วก็โอ้ก็คงจะมีเวลาว่างพักผ่อนบ้าง
อืม
บางครั้งบางวันนะก็คิดก็นึกสงสารลูกนะไป ข้าวก็แทบไม่ได้กินบางวันก็กินครั้งเดียว
นะ
มาก็4-5 ทุ่ม มีวันนี้แหละที่มาอยู่กับลูกได้เยอะเลยนะเมื่อวานน้ำมนต์ถาม ผู้ใหญ่ครับแม่ผมจะมาไหมวันนี้มา
<laughs>
ตื่นมาก็ไม่เห็นแม่เลย เมื่อวานก็ ก็ไม่เป็นไรวะเดี๋ยวแม่ก็มา
ได้อยู่นะเมื่อกี้ให้ไปเอาน่องไก่ไปกินแล้วเมื่อกี้
แต่ก็บอกนะถ้าไปนอนค้างคืนก็บอกลูกนะว่าเดี๋ยวแม่กับพ่อไป ทอดกฐินก่อนนะไปทำบุญก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
บอกตลอดบอกตลอดโทรหา
นะ มา โทรหาใคร
โทรบอก แล้วโทรบอกว่าถึงแล้วไม่ถึงแล้วอะไรนี่แหละ ไม่ถึงไงมันเดี๋ยวมันก็โทรหานะมนอ่ะ
อันนี้บ้านกรุงไว้ไหนอะ
ใครเขาโทรหาบ้าง
ลุงไหนอะ
เอ้า
ฮะ
อ้าวลุงไปซ่อมมันแล้วเหรอ
เออ
กระเป๋าตังค์ป้าอยู่กับลุงกระเป๋าอยู่กับลุงหมด
สองจีเดี๋ยวลุงกลับมานี่ใช่ไหม
ไม่ก็เดี๋ยวก็กลับมา
กลับมานี่แหละ
รถเป็นอย่างเป็น
ฟิวมันหาดเลย
โอ้ฟิวค่ะ
เดี๋ยวเคลื่อนไลฟ์สดปั๊บไลฟ์สดทุกคนเลยเพราะมันไม่ได้มากับรถที่ชาร์จมันไงมันไม่ได้มากับรถเราใส่แต่งเข้าไปใช่ไหมล่ะมันก็จะช็อตกัน
ครับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟิวมันต้องเปลี่ยนเบอร์